มันเป็นบังไก่ที่เรายิงนะตกลงนี้แล้วไก่บักหลายโตเลย เออดิ โหนคงกระพูนอยู่ เรียบร้อยนะเพิ่นกระตา ตากระตา โอ้มันนอนประจำเลยเดี๋ยวนี้ ไก่ผู้น้อย มึงแล้ววะ
เออ แนมเห็นแบบ
เห็นบ่เห็นกระโตมันทางแน่ว่ายิง
เห็นบ่ได้เปิดไฟเลยได้
ยิงเลย
ยิงเลย แบบมันเป็นแสงอันนั้นอยู่เด้มันเดือนแจ้งแต่ว่ามันตกแล้ว แต่ก็มันยังพอเห็นลางๆอยู่ว้าย ดึกพุ่นโลด ไปพุ่น ปอมีแต่เลือด เดี๋ยวไปเบิ่งกระจายเลย แต่ว่าหมู่น่ะ นำเบิ่งเชอ
นำอยู่บ่
นำนั่นแหละนำแลจังซายปันนี่ฮะจังไปเจอเพิ่นนี่ฮะ
สบายดีพี่น้อง FC มาสุขุสุคนสบายดีปีใหม่พี่น้อง วันนี้ก็เป็นวัน ปีใหม่ วันที่1ปี2026เท่าไปอีก1ปีพี่น้อง เอ้า <coughs> เวลาชนนี่ก็ น่าจะประมาณ 14 โมงปลายๆนะ เดี๋ยวหากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิไป หา เลาะต่อหรือว่าไปหาลัด แรงนะ เนาะสำหรับปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้พี่น้อง มีสุขภาพแข็งแรงนะผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ความเจ็บอย่าได้ความไข้บ่มีพี่น้อง เอา <coughs> ผู้ใดที่จะ เดินทางไปไสมาไสก็ระมัดระวังนำพี่น้องในการขับขี่แต่ว่าช่วงเฮานี่ ประจำอยู่ป่าอยู่ดงพี่ละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้ออื่นเฮาสิย้ายลงไป บุญด่านหรือว่ามันมีเทศกาลบุญด่านแต่ว่าเฮาก็สิได้ไปกับ ทีมงานนี่แหละ ที่แรกว่าสิลงมือเลย ทีมงานว่าเว้าไปเว้ามา อย่าเปลี่ยนใจบ่เมื่อ ก็เลยอยู่ต่อเลยนะ และเลิก จบตัวนี้และจึงพากันกลับมือนะอีก2 วัน 3 วัน นะเดี๋ยวเราไปรัดแรงกินข้าวกันจากบ่อไก่เป็นเฮ็ดกินไปแล้วขมุกขมุม ส่วนทนเต้าที่เราจับมาเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวจะปล่อยลง ไว้คือเก่านะ <coughs> พอดีมันอยู่เด้ออัน ป่าก็เอามา จับเอา เก็บเอาแล้วก็เราเอามาปล่อยลงน้ำ ไว้ใช้ได้มันเห็นน้ำเบิ่งยืดคอออกมาเลย รอจังหวะ เยียบ โอ้เฮาเติมใหม่เลย ไวเฮ้มันไปนะ ไฟเบ้ยเบ้ยเบ้ย <coughs> โอ้ยพ่อบ้านเพิ่นเทปุผักนี่เนาะ ใบมันก็บ่เด็ดเอาเลย อ๋อเธอคิดว่าเพิ่นเด็ดใบมันออกได้ แบบนี้มันก็ สิเงาะได้นะได้นี่
ปล่อยตาว่องได้นี่ฮะ บ่แม่นได้ปล่อยข้าวหนึ่งเพราะว่าเห็นอันต้มน้ำแล้ว
ต้มแล้วนะบ่
<laughs> นั่นแหละ
กินซีนคือเก่า
มารอบนี้มานนะ ฉันสิกิน
<laughs>
ฉีนนะ
มาเด้อช่วยหมดนะชื่อ เอาแบ่งเอาดีกว่าเอามาเฮ้ยนั่นก็ช่วยมันเลย
โย เอามาหมดเลย <laughs> หำหมดแล้วได้ ยังหำหมดแล้วได้
ปล่อยมัน สงสารมัน บ่ใกล้นะจับมันมา
บ่พออิ่มหรอกเนาะ
ก็เลยเอาไปปล่อยมันซะ มาเดี๋ยวเรา ไปหาละแรง เตะเบอร์เตะมันเลย เรียบร้อยทั้งไก่ตัวนั้น มันเป็นบังไก่ที่เฮายิงนะ ตกลงนี่แหละ ไก่บักหลายโตเลย เออ นี่ โหนของกระพูนอยู่ เรียบร้อยนะ เพิ่นกระตา ตากระตา โอ้ มันนอนประจำเลยเดี๋ยวนี้ ไก่ผู้น้อย ยิงลองเข้ามาแต่พุ้นเลย ยังตัวหนึ่งนะ นอนอยู่นี่ แต่ว่ามีเห็นมัน ได้ยินแต่เสียงมันบินปั๊บปั๊บปั๊บ ยิงแล้วแตะเพื่อแตะมันเลย ก็ได้ไก่สามตัวปีนี้ เลาะมือได้บัดนี้ ค่ำละ แจ้งคักก็ได้มื้อนี้ มื้ออื่นนี่ก็เริ่มจะเต็มแล้ว เต็มเดินแล้วมื้ออื่น ກັບມາຮອດທີ່ພັກແລ້ວເນາະ. ໄດ້ ນາຍພານນອນຈົນອູນໂຍນ ໃຫ້ພໍລະເຮັດໂຄ
ນີ້ ມັນນີ້ແຫຼະ.
<coughs>
ໄກ່ປ່າບໍ່ ໄກ່ປ່າເດ້
ປ່າ. ມາຮອດກະຄືພໍ່ໂຄເພິ່ນໂຄໄວ້ ປີ້ງໄວ້ເນາະ. ເຍອະແລ້ວບໍ່ ເຂົ້າກະ ຄືວ່າເພິ່ນກິນແລ້ວບໍ່?
ມີທັນເຍອະບໍ່ໄດ້ນະ ກິນຄຳນີ້
ລອບດຶກກິນ ກິນເຂົ້າກະ ຂອງກິນເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາຊິພັກຜ່ອນ ບາງທີກະອາດຈະໄປການ ບາງທີກະບໍ່ໄດ້ໄປ ຖ້າເບິ່ງ ຖ້າຕິດຕາມກັນໃນມື້ອື່ນ ບາງທີກະ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ພົບກັນຕໍ່ອີກນະ. ໂອ້ ເຢັນຂະໜາດມື້ນີ້. ນາຍພານໄກ່ເພິ່ນໄປກໍແຕ່ປະມານຕີ 1 ພຸ້ນນະ ເພິ່ນໄປ. ຍັງບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງລັດຈັກບາດຢູ່. ກິນກາແຟກ່ອນນະ ຈັ່ງໄປ ເຮົາກໍໄດ້ຂຶ້ນໄປເທິງພຸ້ນແຫຼະ. ລົງມານີ້ເຈີໄກ່ປ່າ. ສຽງກະຕ່າແຊວໆ. ໂຕບໍ່ເຮົາ ແນມບໍ່ເຫັນໂຕມັນ.
ป่ะว่าจะยิงไก่บ่ได้ยิงช่าง เลาะมือนะสวยละ เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วจะพากันลงไปทั้ง พุ้นละ ลงไปด่านพุ้นละ ป้าหอยมาจอกนะมันยางเลาะทาง เหยียบหอยรถไหมแล้วเนี่ย เลาะไปตามทางเลย ลงไปหาทีมงานดีกว่า เสียงแอนกันเอาแม่ม เอาทีมงานมาเป็นไง
ฮะ อ้าว
คือได้ยินเสียงอยู่
เสร็จเลยเด้ อัน หมูตัวหนึ่งบักแข่งแลบตัวหนึ่ง
ใช่หมูนะ
หมูกะต้องไปนำได้
แม่นยิงไหลเลยชื่อ
บ่ได้ไล่แล้ว เลือดกะ
เห็นบ่เลยนะ
สาดอยู่ โอ้ยเลือดมาเลือด จะไปเบิ่ง แต่ว่าต้องไปนำเด้
เอาแต่ว่า
คันบ่นำนี่พลาด
บ่ค่อยซื้อบ่เลยนะ <laughs> แต่ว่า
คันบ่นำนี่พลาด
บักแข้งแลบมันได้มาแล้วเพิ่นจัดมาแล้ว ได้ยินเสียงอยู่เมื่อเช้านี่
กะนำมัน กะนำมันนั่นเลย
เป๊ะ
ตอนตี 5ได้ ยิงนะ
เฮาก็อยู่ในห้องหันติวติววิดวิดบ่ตอบแล้วก็ได้ยินเสียงแล้วก็เอามาเลย
โอ้ยอันนี้อันนั้นแล้วอันนี้ใช้แล้ว ตอนตี 5ยิงหมูนะ
มึงแล้ววะ
เออแนมเห็นแบบ
เห็นบ่เห็นกระโตงทางแนวว่ายิง
เห็นบ่ได้เปิดไฟเลยได้
ยิงเลย
ยิงเลยแบบมันเป็นแสงอันนั้นอยู่เด้มันเดือนแจ้งแต่ว่ามันตกแล้วแต่ก็มันยังพอเห็นลางๆอยู่
เห็นว่าเป็นหมูอยู่
เห็นว่าเป็นหมูเลยของอัน ที่แรกนะเจอแล้วเจออยู่ในพุ่นเปิดไฟใส่แล้วเพิ่นแล่นออก หมูมันหลายโตเด้ มันละบ่ตื่นปานใด อันนี้ละยางลบออกมาไปวางทางพุ่นไปเกี่ยวไปใส่ทางนะเพราะว่า
เก็บอยู่หั่นอีก
แก็บอยู่ในทางนะว้าย ดึกพุ่นโลด ไป พอมีแต่เลือด เดี๋ยวไปเบิ่งกระจายเลย แต่ว่าหมูนะ นำเบิ่งเชอ
นำอยู่บ่
นำนั่นแหละนำแล้วจังทรายปันเนี่ยฮะจังไปเจอเพิ่นนี่ฮะ
เจออันแข็งแรงเพิ่นนี่
นำเพิ่นไปนั่นแหละจังเจอพวกแข่งแรมเนี่ย
เอาเดี๋ยวเฮาปะอัน
ให้ทีมงานคั่ว
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เพิ่นโคไว้ตัวนี้เดี๋ยวเฮา ไปตามตัวนั้นจ้ะ คันว่ามีเลือดเสือมีเปอร์เซ็นต์อยู่
โอ้ยเลือดมาเลือด
ผู้ใหญ่เพิ่นเตรียมดังไฟเฮ็ดโคนะพอดี ย้ายลงมาเฮ็ดกินอยู่นี่นึ่งข้าวอยู่นี่
เดี๋ยวปั่นข้าวก่อน
เอาติดน้ำเลยกินข้าวก่อนนะจังไปเด้อ
ปั่นข้าวจังไป
จักมันสิไปไกลไปคือจังเลย
ถึกไม้เชียวหลายแต่ได้ ถึกไม้นะ
ถือบ่ลุหนึ่งหมู่นี่เนาะ
เออ จัง แต่ว่าลำๆอยู่ใหม่
จักเม็ดนับเบิ่งอยู่ไหมนะ
บ่ได้นับเลย บ่ต่ำกว่าอันพวกลูกนะ
เอาอย่างน้อยๆก็ถือหมูจัก3ลูกก็ยังดีนะ <laughs> เดี๋ยวเราเฮ็ดกินกินข้าวก่อนจึงไปตามนะไปได้เม่นก็เจอเมื่อคืน
มันก็เจอ
โอ้แต่ว่าสัตว์
มันตั้งออกกะลีรอได้ขึ้น
ออกขนาดเลยเมื่อคืนนี้เนาะ เม่นทั้งเม่นทั้งหอน
ต่างได้เพราะว่า อากาศมัน บ่หนาวขึ้นนี่แล้วก็มันบ่ได้ลม สงัดคักอะลี
เงียบคักเลยตอนตัวตื่น
เออ
ตอน
เงียบอิ่มซิมอยู่
เพิ่นลุกก็แคกก็แคกอยู่เมื่อคืน แต่ว่าเราไม่ได้ไปเพราะ ดังไฟสองกองกองนี้นึ่งข้าวกองนั้นเธอมันติดก่อน
แต่
เดี๋ยวเราสิหา เฮ็ดกินกินข้าวไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันสิไปไกลนะครับมันเจ็บมีนักอะเดี๋ยวสิไปตามหมู่ก่อน เดี๋ยว ผู้ใหญ่เพิ่นเอาอัน ไก่ที่เราได้นะมาเฮ็ดกินนะ เดี๋ยวเราจะแกงเอากินพอได้กินไวๆนะเพราะว่าตัวนี้นี่ ปะให้ทีมงานเฮ็ดโคไว้ ถ้า บ่ ยิงเอาอยู่ดอนเลย บ่แข็งแรงเพิ่นนี่
อันนี้ มา ง่อยโพ่นอยู่ น้ำมันอะไร
น้ำหมูหั่น
น้ำหมูล่ะ
ไปเจอเพิ่นอี
ไปเจอเพิ่นยื่นเทเลออยู่หำเลย โอ้ย
เซ็ตอีเพิ่นช่วยอี
โอ้ย ขาดสิได้มันบ่ได้ยากได้
แม่น
ไปก็เจอคือขึ้นในยอมรับว่าเจอหลายเลย
แต่ว่า อาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็นนะพี่น้อง เดี๋ยวเรากินข้าวกินน้ำแล้วเราไปต่อนะ เดี๋ยวเราตำแจ่วก่อน ให้เพิ่นเป็นเชฟมื้อนี้
นะ จัดไป
เอาเชื่อเลยจิคือหักเชื่อเลย
โอจิเคอร์นี่ยี่ก็ได้ครับมันคักเลย
ทุบก้อนกันได้กะ
นี่เอา บ่ทุบแล้ว นี่
คักได้
หาหน้าเลย ถือเท่ากือขึ้นไปกับพ่อ กับเขา
แซ่บคือว่าเขาฮ้อน โรยเกลือหน่อยหนึ่ง
มักเข้ามงกือเพิ่นนี่
ลุกดึกอยู่หั่น
แกงไก่ป่ามันนี้ กินไปก่อนได้พาไป เดี๋ยวมันสิไปคือไปไกลใช่ไหมเรื่องหมูกะหมูถือเจ็บซ้ำ เอาสิมาล่อถ้ากินตัวนั้นบ่ทันแล้ว
เดี๋ยวมันข้างโน้นเลย มันได้ไก่ก็นะ
แกงไก่ป่ามันนี่
มัน
ไก่เอาลายตัว
ไก่ไหน ไก่ไหน
ถ้ากินข้าวมันนี่ ของกิน กำลังฟดอยู่
เปลี่ยนระบบใหม่
เรียบร้อยแกงไก่ <coughs> เอากินได้เดี๋ยวหมูมันสิไปไกลนะ มา ถ้วยมาตักบัดนี้
ไปใช่ มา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  มาได้ทุกคน
มาเด้อกินข้าวกัน
มาเด้อพี่น้องปองปาย
กินปุ๊บแล้วก็ไป
ลุยเลย
นี่มา นี่ เอาได้ล้างนี่ทำนี่ได้ มาตัว ในพานกับฟ้ากินฟ้าไป <coughs> ข้าวกับคั่ว ทำมานคั่วต่ออีก
กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวเรา เตรียมโตนะไปหานำหมูต่อติดตามกันเบิ่งในคลิปหน้าว่าสิทันหรือไม่ทันกะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ลาไปซ้ำนี้บ๊ายบายพี่น้อง